สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาที ที่ฟินแลนด์นะคะ ลงมาทิ้งขยะด้วย แล้วก็ไปเอา ไปเอาบัตรประชาชน นี่ค่ะ นี่หิมะเริ่มละลายแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันไม่ละลายหมดหรอก เดี๋ยวละลายเดี๋ยวก็ตกมาอีก เดี๋ยวละลายเดี๋ยวก็ตกมาอีก เดินนะต้องระวังนะคะ เนี่ยทางแบบเนี้ย ทางแบบเนี้ย ต้องระวังนะคะ ดีว่าเขาเอากรวดมาโรยเอาไว้นะคะ เห็นว่าที่ดำๆนี่ก้อนกรวด เล็กๆนะคะ เขาเอามาโรยไว้ ไม่ให้มันลื่นค่ะ นี่ ยายก็ นั่น ต้องค่อยๆเดินค่ะ เนี่ยตรงนี้ลื่นนะคะ เนี่ย ลื่นนะคะ เพราะมันจะไม่มีคนขึ้นไปเดิน เขาก็จะไม่เอาหินมาโรย เพราะตรงนั้นมันแบบ ตรงนี้มันกองหิมะนะคะ กองหิมะ อืม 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 ดูนะคะ สู้โม ละอองหิมะค่ะ คล้ายๆกับแบบว่า มันเป็นละอองหิมะ ข้าง ข้างล่างอาจจะร้อนขึ้นก็ได้ แล้วตอนนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นไอขึ้นมาไง เป็นไอขึ้นมา เป็นไอขึ้นมาแล้วก็ จะทำให้นั่น ดูนะคะ อืม นี่ยังไม่มืดนะคะ ยังไม่มืดนะคะ เนี่ย ยังไม่มืดเลย นู่นน่ะกองหิมะนู่น อยู่ตรงนู้น กองหิมะเริ่มละลายแล้วมันแบบอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็นั่นค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเอา รถมาตักไปทิ้งนะคะ หน้านี้คนที่ตักเหมาจะได้จะได้ดี ทำงานเหมาจะได้ดี อืม เห็นไหมคะ นี่กัน จะพักกลางคืนก็ได้ค่ะ จะพักกลางคืนก็ได้ เพราะที่นี่มันมืดเร็วค่ะ หน้านี้มันมืดเร็ว มืดเร็ว มืดเร็วมากค่ะ เร็วมาก เร็วมาก โอ้ คุณยายเดินข้ามทางม้าลายนะคะ ที่นี่ดีไปอย่างหนึ่ง ถ้าเราเดินข้ามทางม้าลายอ่ะ เขาก็ รถจะยังไงเขาก็จะจอดให้เราค่ะ นี่ กองหิมะที่กองใหญ่ๆอ่ะ ที่กองสูงๆอ่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มละลายลงละลายลงแล้ว ตอนนี้ก็ จะมีเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีรถมาตักค่ะ แต่เขาที่เขายังไม่ตักเขาก็ดู เขาก็ดูว่าอากาศมันเป็นแบบไหน อืม รถทัวร์ ทัวร์มีมาลง อันนี้รถเมล์นะคะ เบอร์สายหนึ่ง อืม สายหนึ่ง ผักชีกับผักสลัด กินคนเดียวไม่หมดหรอก เนี่ย ถ้ามัน เมื่อกี้มัน มัน มันตกลงมานะคะ มันจะตกเป็นละอองออกมา มันขาวๆ แล้วตอนนี้ถ้ามีรถวิ่งผ่านหรืออะไร อะไรก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ นั่งๆนอนๆอยู่แต่ในบ้านไม่ไหว เดี๋ยวดูครั้งแรกวัน วันนี้ยายว่าจะออกเดินนะคะ แต่ตอนนี้พอดีสู้หมูมันลงไง สู้หมูมันลง ละอองฝนมันลง ละอองหิมะมันลง ยายก็เลยไม่ได้ออก แล้วมันก็มืดเร็วด้วย กว่ายายจะตื่นได้ก็โอ้โห ดูนะคะ อืม เดี๋ยวยายจะเข้าไปในห้างนั่น จะเข้าไปในห้าง เดี๋ยวก่อน ให้ดูตรงนี้นั่นน่ะรถทัวร์ไปจอด ห้างนู่นเราต้องมี แต่ว่าจะไปซื้อกระเป๋ายังไม่ซื้อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อ ซื้อกระเป๋าสะพาย เอาใส่แท็บเล็ตใส่คอม คอม คอมพิวเตอร์น่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกชาย เพราะไม่ใช้เยอะ ใช้หลายอย่าง ทำไม่นั่น อืม ดูนะคะ อืม เดี๋ยวยายจะไปซื้อของ จะไปซื้อของด้วยนะคะ ยายถ่ายให้ดู ยายว่ายายอยากจะย้ายออกไปอยู่นอกเมือง เพราะมันมันมี เพราะว่าเพื่อนมันแบบว่า เขามีบ้านเป็นหลังให้อยู่ ให้เช่า มันถูกกว่าที่ยายอยู่ ที่คอนโดที่ยายอยู่นี่มันตั้งห้าร้อยกว่า ห้าร้อยกว่า ที่จริงมันแบบว่า ถ้ามันไม่คิดอะไรมันก็อยู่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยายชอบอยู่กับพื้น เวลาหน้าร้อนก็จะได้ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม จะได้ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ นั่งๆนอนๆอยู่แต่ในบ้าน เพราะเราปลดเกษียณแล้วใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เราแบบว่า นั่น อยู่ข้างนอกเรายังนั่นได้ อืม โอเคนะคะ ยายขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ เข้าไปหาเพื่อนก่อน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ